พูดถึงโครงการที่สำนักงาน EEC ได้จัดเรื่อง Code for the Future นะคะดิฉันคิดว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสมและก็ดีมากเลย เพราะว่าในยุคปัจจุบันการขับเคลื่อนด้วย AI แล้วก็เทคโนโลยีเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สำคัญเด็กเปลี่ยนไป เรื่องของการจัดการศึกษาก็เปลี่ยนไป คุณครูเองก็ต้องเปลี่ยนไปในเชิงบวก แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปสร้างทักษะไปสร้างสมรรถนะ ให้ผู้เรียนสามารถไปสร้างงานแล้วก็สร้างอาชีพในอนาคตได้สำหรับโครงการ Code for the Future ที่สำนักงาน EEC ได้จัดขึ้นมาดิฉันมองว่ามันเป็นสิ่งที่เหมาะสมและก็ดีมาก อยากให้จัดสิ่งเหล่านี้เพื่อเสริมสร้างรองรับนักเรียน หรือว่าเยาวชนที่อยู่ในเขตพื้นที่ EEC ของเรานะคะในฉะเชิงเทราชลบุรีระยองนะคะได้มีทักษะเหล่านี้เพื่อที่จะรองรับการทำงาน ที่เป็นอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ ที่เข้ามาจ้างงานอยู่ในเขตพื้นที่เราได้เป็นอย่างดีค่ะ ถ้าหากมีกิจกรรมดีๆ เหล่านี้ฉันก็อยากให้ได้จัดร่วมกันอีกบ่อย ๆ นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ